สบายดีสบายดีอ่าที่หักแพ้งเนาะยินดีต้อนรับขอเสอสงบโปเนวเนาะนันเนาะมื่อนี้ซโบกัสซมาเป็นสะพานบุญเนี่ยย่างจดีเผ่นข้างยูเอสะ ทางสุสซาลาในมอนี่น้ะงพี่น้องเนาะยังมาทพานมพี่น้องมาพ่อพ่อแก่พ่อคุยยายบ้านน้องพี่น้องแด่กเพชรยิ่งบันชิสว่างเขามาเป็นสักขีพยานในการหมอบเงินน้องพี่น้องเนาะ โอจงินีก็ซสันๆเาร่าังนี่ล่าหนังเงินดเตมมันไายได้พี่นอกเลยมันเข่าแล้วไม่ได้นอกเลยหาหมื่นกว่าบาทไพี่น้อกสี่หมื่นสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท

นบเอา่เด้อหนึ่งพันหนึ่งหมนใบพันใบหนึ่งตัวนี้มันมันมันตกมาตัวนี้เนาะตกตเหมือนตีนไก่กบหนึ่งพันอะสิหม่ไปเปทางการเด้่อบานพี่น้องเด้อนี่คือค่ะอุปกรณ์ที่เ้าสืบอันนี้เนาะบอนทักซาี่น้อเบอร์นเออบอนผักเซาพี่น้องคนเจ็บจิมมืมันก็าบบเด้อพี่น้องเด้อ อ่าถ่านหมอเรียบร้อยเนาะออส่วนคือเลือดอ่ะอันนี้คือเกี่ยวกับอุปกรณ์การสางเนาะแบบนี้คราบชิมมหมอบเงินค่ะค่ะอุปกรณ์การแพทย์เนาะมียังไงทันหมอ เครื่องควงหัวใจเล็กแนวเต๊นต์ตะเครงเต๊นต์ตะแรงทั้งช่วงนะแล้วก็เกียวโดยกะมูลค่าทั้งหมดกะพกพันบาทเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้เป็นเครื่องอุปกรณ์การแพทย์แนวโฮมเฮาลุกมาห้างบานเบียร์ใม้นี่แนวโฮมเฮาขอเบียร์ใม้ก็ผูกใส่วัดแต่ก็ใส่ชุกชลาเนาะหาพันบาท เื่อนเลือยอยู่หนึ่งพันแปดร้อยบาทน้องีเนาะเ่ากระสี่มอบให้ทานมอดรวงเลยเพราะว่าวอาเลยเนาะวอาเลยเนาะตัวนี้มันจะเป็นพวกอันกลุ่มข้อยศอก ไม่กล <c ười> ุ่มเก็บข้าวในที่ว่าซอยพันธ์แว่าเพิ่าคนชิจางสางสี่พันเนาะพี่น้องเนาะแต่กะว่าจะบ้านท่านนี่แหละสือรวมแห่งรวมใจกันแบบว่าไม่ได้ก็เก็บกันเนาะเนี่ยมาข่าสางข้ากแบมันขาดเท่าไรกับสีห้าเพิ่มใช้เนาะพี่น้องเนาะก็ทำบ้านข้าเพิ่นสีเห็ุแล้วนั่นเพราะว่ามันยากบุญคาวีเนาะเพราะว่าการเรียนเรื่องบุญโดยอ่ะว่าในทาง ท่านคอยก็่เป็นอะไรขอยาทำบ้านเร่งงานประกอบเขียนในโฮมสเตย์ก็ศรัทธาบุญวามากเปส่วนบุญในบุคลาเนาะตามส่วนเงินที่เหลือจะร้อดวันประกันพรายท่านเป็นทนเป็นต้อยบ้าเนาะทีได้ไปประกอบส่วนแยกเป็นภาคส่วนจ้างสร้างมูลค่าของจ้างสร้างเป็นสี่พันบาทส่วนที่เหลือบราเพียงพอเป็นงานปกครองทางบ้านทางบ้านเขียนในโฮมสเได้ซอกหาบทอื่นมาตื้มใส่ไหน ดหได้อาหายงยากถึงสัท่าส่วนที่บู่พ่อกนาะแต่ว่าด้วยเนนี่าจะได้มอบให้ทำมอเปินเป็นผูกคำไว้โดส่วนทัทธาเรือผลนายบ้านสิจัดการน้ำลังโดยท่านแต่เรื่องหัวต้องพันจะกนี้ออกพ่อมาผิดค่าซ้ำโดยวันตุนชัยอ่าพ่อเชิญชวนพวกนบ้านโดยครอบครัใจ ยนนกนดเอาะนาอยค่มาสวยในศุกาเอนาะยิงใสนการบริหารเนาะอยยิงใส่ในการจ้างแเม่นบริจัคประม่นทว่าเงินเป็นมงเนบริหารในกลุ่มเจ็กเนาะถิ่มสวยในการหาอุปกรณ์ของลูกบ้านถี่มาสั่งใหมเนาะพอยิงใส่เขากับท่านขาดคืนใน ก็เลืองให้น้ำมูกน้ำใจเขาเอาปฏิจจคขาดอกแต่ว่าเล็กน้ยนอยๆไปแต่ว่าภาคส่วนที่ว่าให้กำลังใจเขาเหแต่ว่าเป็นเงินบริหารของ,ของกลุ่๊บร้านหนุ่มเข้าบ้านที่ว่าได้สมใัยนั่นทุกส,สานี้เนาะสี่หาหมูบ่มบ้านนี้เนาะสี่หามู่บ้านนี้สีมันใจถูกแท้ให้พวกช่าง,งเขาเถยียวเห็ดนี้เนาะเพราะว่าเขาผู้เห็ดกับเขากระขาดเพืนนี่นเสียที่เขาขั้วเนาะพระเจ้ขอทั้งน้ำมูกนำใจทั้งบ้านเลยท้านบ้านที่ได้บริหารเองเนาะ ส่วนอันจ้ากทางเนาะแต่ว่าให้มี่ประธานทางด้านนี่เ็ส่วเลื้อเนาะเออนี่นั่นก็ขอผนไปเนาะทางด้านคุณยายเจ้าที่เข้าสิมาสวยสางสุธราของโมโนชิสว่างเข้ามีเนาะเพราะว่าอิงใสต้ารใสตการจ่ายนี่นึงนะครัมันห่างตัวเมืองเนาะการบริหารใสก็คือว่าร้ายเลยแหละคนผสมใจฉะนั้นจยงเข้าแนะนำต้านมาให้บ้านสิสว่างเนาะดีโอปิใจทำทั้งฐานที่มา ทางชาพัฒนาหรือว่ามาสวยเรือในห้อนมอเนาะเนาะแต่ว่ามีนักการอสชเชยเนาะเด่อมีอาุมันคนืนเนาะมีสุขภาพเป็นเข้นเอาได้ส่านเี่ยวห้องมอเดี๋ยวหายชุมมอไปบ้าายดีเนาะท่านท่านลเป็นปไงจะดีเนเนาะทั้ง่รุ่งทัางป้า มาสดมาสวยทั้งทุกสลาของวกเฮาก็ได้หักทีเรียบเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะทั้งแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเออทั้งเบียไใหม่เพีนยังก็ได้หักไปแล้วทั้งเงินอันเครื่องปวดยังทั้งทุบชะลาก็ได้หักไปเรียบร้อยแล้วที่ว่ามีแต้ขอมอมมนําำใส่เนาะเออฉะนั้นอย่างมี็ยังก็ขอขอบอกขอบใจสเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแหง

อุปกรณ์ยเงืนซื้ออุปกรณ <East. S 3> ์ท Ma, ีต่างๆต่างคนคนทำคนเจ็บราคนเจ๊เดอเงินเดมคือเดาจะไม่ได้หักเงี่ีแ่เงินที่เด้ห้าพาก็ับไปซื้ออุปกรณ์การแจกเราพื่อในเื้อมีหนึ่งมีเร่ฟังหัวใจเด็กของเา่มันเปเซมาแล้วนะของเราเด้อตอเห้าบริโภคตัวนี้ันนะมาห้ามบรอโภคน้คนละก็เพื่อมาหายไปเด้อห้ามซื้อมีแต่ว่าอุปกรณ์มีเครื่องกค่ทำจารถี่ก่อน แต่ก็ตอ้องตงเนาะแต่วอุปกตั้งแต่นื่อเสจเร็จะเด็กนอนนี่แหละนิ่งเลยมีสี่อย่างเนาะสหรับอันตัวสาหรับเ้าของนพี่น้องคนเจ็บไนเมื่อก่อนนค่ะ ไสซื้อกินก็คือห้าสิหม้อไปเพิ่นไห้รวบเรื่มเป็นขาสา่งเลยที่น้อมันผ่านเรือเธอได้ก็เปิ่นจีห้าใส่เนาะหมใไ้ในบ้านแต่ละบ้านคนิ่นไะ้ระเพิ่นสีหามาเ่สวยห้าวเธาได้เนาะแต่ละบ้านแต่ละเขตเราเพิ่นสวยห้าวทอได้น้อพี่น้องมากว่นาเพชรยิ่งเ้าพอมีแหงไง้ใจด่นเดเยี่น้องเอได้กดีใจปลใจเนาะ อีว่าบ่นได้มีนําใจเลยภาคเงินมาเรื่อยๆทางสาบ้านเมืองเฮาทั้งวัดทั้งว่าทั้งองคมอน้อเนาะเพิ่นก็บ่ปาได้ถึงเบิดอเพิ่นก็เอาอันหยังมาหบาีเพิ่นก็เอามีวัใจมาให้เฮ็ดเช้าของอันพี่น้องเพิ่นิเนาะพี่น้องโดย50,000กว่าบาทจํานวนเงิน50,000บาทจะมาแบ่งแบนี้เนาะพี่น้องเนาะน ทึ s <S my my like ้งอัไรเบี้ยไม่นะยกะทึ้งอะไรยังอีกเบี้ยไม่แน่เกิดสิแบ่งซึเบี้ยไม่แน่แลยอีกอืมแต่ละอันละแนวลพี่น้องก็ดีใจนะได้กอดก้อยอยู่ดีมีแห้งเลยพี่น้องเด้อเนี่แข็งแข็งอืได้มาเรื่อยเรื่อยเป็นก็ิจจัยสางวรท่าโรงพยาบาลในไฮนแรคติดภูมิใจลอยพี่น้องสบายดีสบายดีขอบใจเลย ที่ว่าทางศรัทธาเนาะคือทานอ่อนคำมณีวงศ์ลงสองคลิปเนะคุณแม่วิไลคุณแม่วิไลคำมณีวงศ์เกิดการทานสมบูรณ์วัฒนาเนาะการบุคคลกรรมวิญญาณลายมีแต่คำโวยแย้พรเนาะแต่คำขอบขอบใจนำเฉพาะเฉพาะศรัทธาผู้ที่มาเป็นอ่าแห้งอันนึงที่ว่าช่วยสั่งสาบันเฮาเนาะสั่งสาพัฒนาอ่าสุขสละเนาะที่สุดโซนลงไปกับ ตัวที่ดีใจเนาะขอ้ใช่พอนจะผักจะรัทธาจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งเนาะปัจจนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมนุกพรเด้อฐานเด้อขอให้เงินไหลน้องทองไหลเข่าขอให้สุขเจ้าอยู่ดีมีไสไปทางใต้กลางมีปูชสวยเหลือไปทางเหนือมีปูชสวยคำคุณพระพุทธกระทำใ้น้ำสุขน้ำทองไปทางใดกลางมีคนหักคนหนาให้เขาย่อหยกย่องสมสุขเจ้าไว้จะดีเด้อเจ้าศรัทธาเด้อจะ เันเดนคนบ่งไปแล้วทั้งมดแค่ได้หลับขอได้ไปเจ้าขอบใบบนับเรียงนับอีกนับอีกนับอีกบัตนี้นับให้่นบึงด้ป่ะแยกออกมานั่นนะคะนันจำวนเท่าไหร่ อ่าค well. ่ะสั่งเราคาเตหัวค่ะเครื่องมือเพชรหกพันหกพันัเบี้ยค่าเบี้ยไม้ค่าเบี้ยไม้่ีมันด้วยเนี่ยแต่สีเ่าากันเด้อ อามซื้อบีอาใหม่ก็ได้แต่สิบปึกซาก็ได้่นว่าเสียมาเสียเาลงวัดสิบหาเบีอว่าเบีอาใหม่ซา้าหาเบีเสียอาลงวัดซิบหาเจ้าควจะเอาบีอยังไงแล้วแต่สิเลือเอาว่าสิเอาบียอยยังไงมาปลูกเอามาซุกซาลาิบบลุงเอาลงวัดซิบหา อ่าแย่กว่าอันคือหาสิบบริื้อกินเนาะหาสิบแยกไว้เป็นข้างสารภาว่าขาาร้างสี่พันเมนโดยโดยตกลรงรวมทั้งหมดอันนี้เป็นค่าอุปกรณ์การแพทย์เนาะโดยหกพันหกพันบาท รวมทั้งหมดก็คือหาหมืี่พันเท่าใดหาหมืสี่พันกว่าเนาะรวมทั้งหมดก็ดีไลนี่ลนเจ้าะเขจ้าเขียนบัชีายละเอียดตนทังแยกซื้อให้เท่ากนโมซื้อตนเบียไม้พันบาทจะเขียนเสี่เดียวด่้ซื้ออุปกรณ์การแพทย์หกพันบาท โดยให้คาวัตุส e. ่างสี่หมื่นของคุณเจสี่หมื่งพัหาร่อเก้าสบาทเก้าสิบบาทเขียดใส่แล้วกับส่วนที่เหลือพันเปนระบาดเหมนกเป็นข่าว้างโดยข่าว้างเขาสี่าทเพิ่นบไดประกอบส่วนโบเมนได้พันประบาดเงินเงินเพิ่นโดยข้าว้างนี่ก็ถือาเพิ่นได้ประกอบส่วนโดยได้เมนให้เขาซอกื้โดยโดยโดยเนเน ทปพังได้แล้วมันยังออกถือกาทานแบบไอันเน่ยทานไอ้หน่อยเพิ่อนว่าวักเนยพี่น้องเพราะว่าจะโบกับบ่าบ่ค่อยเก่งบ่ค่อยเป็นเป็นกันได้เพราะว่าเขาก็แหงหักได้แหงกับว่าหนึกยังบ่ออกพอปัญใดตัวนี้จะไปหมอก้องขอโมสั่งเครื่องมาเอารายการตัวนี้อันนี้ตอนนี้ถือกระเป๋าที่เฮาวางเงินดิมันบ่ถือแล้วห้า่ถ่ายห้าถ่ายนะเจาะเขียนเขาเคยบอกอียเด้เพราะว่าวางเงินนี่เด้ยอดนี่เด้ยอดข่าสร้าง บแมันคาซางยอดข่าอุปกรณ์การศึกษยอดอุปกรณ์ซื้อๆอันนี่นะคือเข้าบาในราละเอียดว่ายอดเงินของผนทั้งหมื่ใส่ทังเนอันนี้คือยอดของวัตถุซื้อโด้เอาจังมาแย่เป็นบัญชีวันน้อยๆว่าเอาจ่ายเงินจ่ายไปใส่เนอตอนนั้นเราเข้าแล้วเขาไเฮ็ดเฮ็ดจดจดก็ได้มันมันเป็นรายการให้เอือเรื่องให้เอือเรื่องจดไว้เด้อยอดอุปกรณ์นี่ เบียดไหมเราบริหารเท่จ้จดไว้ยอดอุปกรณ์นีกสี่หมื่นหนึ่งพันหาล่อไเก้าสิบบาทต่อไรเนี่ยน้ำลุงเพียงนี่จดไว้คันเจ้ารยานลืมนะมาแล้วเจอกระเปจดมันยังเข้าใจง่ายนะเพิ่นช่างภาเพิ่นโอ้ลูกบ้านเมืองเป็นสะพานบุญกับใสสะอาดบนว่าได้จ่ายได้จ่ายทั้งหมดยอดที่หับมาได้เลยจ่ายตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เงินมันขาดเยอะ่พอเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นบอกเองเพิ่นโดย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 อ่ะ แหนยนิมยังเ่าบ่จะพูเ่าเป็นขี่อบใจตื้มเนาะขอบใจน้ำครอบพวันอ่าูใจดีผูง่ายใจดีพี่มาซอยสุขสละเขาหลายอย่างคือว่ามีการพัฒนาขึ้นหลายสุขสละเขาเหยียบสิตชองแสนระดับาหนีเนาะซอยมาดีใจแห้งอะไรเพราะว่ามาซอยนี่เรได้มีแต่เหตที่ได้ประโยชน์ประสาชน ใช้ที ña, ่มาค่ะเป็นที่มาใช้บริการในสุสานเฮาจำนวนห้าบ้านน้องฟุบ้านนี่ก็ได้ประโยชน์น้ำหลายโดยแม่ก็ได้ไหลใจแห้งคนจส้นมากกระไผ่มากกระท่วงได้โซลาเซลล์ไม่เขาก็ท่วงเนาะดีเขาก็ดีใจได้แท่งน้ำเนาะได้ผัดลมได้้แงนาหมเขก็ ท้วงเอ่อเขาดีใจนําประชาชนโดยเห็นการพัฒนาของบ้านบ้านเฮาแม่นของสุขาเฮาหลายแพทย์ผู้อยู่นี่กดีใจดีใจได้ยเิ้ยมเปเปอยู่ตื่นสุขามาได้เฮาตื่นเต้นแฮงจนเว้าบ่เป็นหมอก็ดีผู้มามอบเงินก็ตื่นเต้นคือกันเาบ่เป็นเว่าบ่เคยาันนี้บ่เคยเา่นตื่นเต้นเนาะพี่น้องดอ ก็มีแต่ขอบใจหลายๆน้ำน้ำใจของผู้ใหญ่ใจดีสี่ตอยใจอีกเท่านึงเนาะมีแต่อวยพรให้พวกท่านเนาะสุขภาพเข้มแข็งประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานหรือว่าสิเฮ็ดตยังก็แล้วแต่ให้ประสบผลสำเร็จทุกอย่างสมดังใจทุกประการเลยเนาะด้วยแล้วก็ขอบใจเนาะอ่าทางนี้ก็ขอบใจแถาแก่แนวโฮมเขาเด้อที่มา เป็นลักษานพยานในการหมอบเงินหมอบคำขอบอกขอบใจหลายๆเมก้อนเงินคนสวยห้ากนังเจิ้เทินอย่างผี้้น่องเดินเดนนี่แจ้งพัดต้นไม้ต้นตอกแล้ได้พี่น้องเลย นี่ต้นไม้ก็ออกเรียบร้อยแล้วขอบใจผู้ใหญ่บ้านเด้อที่มาห่วมขอบขอบใจ้ไปททงแพพย์ดต้นไม้แล้วนายอะไรแต่ดูนี่ไม่ไม่หล่นแค่อยากน้อมเพื่อพดพดไปได้กับเคี้ยวบ่แห้งแล้วจะแท้ๆมันเรามีพื้นปูนเก็บความหอนตื้อเก็คือมีแต่สิทธาให เพิ่นเอาอุปกรณ์มาลงเนาะบบบนี้เนาะคอนเสาเล็กตัวสร้างมีพร้อมหมดแล้วพร้อมหมดแล้วก็คือให้บ่ท่านหมอดวงท่านหมอยิ้มก็คือตกลงว่าให้ข้าเจ้าเฮ็ดบ่อลนี่ก่อนแม่นบ่ออืมเป็นงานของรัฐเป็นใจเย็นอะไรแบบงานของรัฐเออเอาตัวนี้ก่อนเนาะกินตามกินแต่ว่าเขาเขาอยากให้แล้วก่อนบุญบ้านเขาเนาะโดยโดยเพื่อเพื่อกต่ สะดวกในการนำไสอยากให้นำไสไววน่ะแหละ่อมีคนมาใส่บริกาเนาะะได้มีบนพนังบนเศ้าเนาะมันเร่งด่วนโดยมันกระเห้งก็คือให้อาบยวเานัละก็คือไปสั่งในทางนั้นเอาของมาลงรถบัสร้างคนมาน้ำเขอกินน้ำแพเด้อขานไปเขอกินยาี่เ้อ ขั้นไข่แล้วขอกินยาบ่ขั้นหนาบก็อขอกินน้ำมอสิได้ได้ไดสบายดีเถื่อนนาะพี่น้องเนาะเหาะพี่น้องไปหากลุ่มมาไปห้องมอหลังจากหมาะมันแล้วก็คือแนวนี้แหละพี่น้องสมบูรณ์สิเอ๋อเถื่อนอย่านง,างน,น้อก็เพิ่นเชียนจ้างเนาะพี่น้อง วา่าแต่ละบ้านนะขเขาจาภาษีมีส่วนรวมเป็นปัจจัยเนาะพี่นนองเป็นปัจจัยเป็นเงินงนี่แหละมาซอยแต่กับมะหู่าเพิ่นที่ซอยเทรายเอาไปยังมาหูเนาะก็เลยเงินเงินที่เลื้อนี่กเมาไล่ค้าสางแล้วกะเลือ้อยพันแปดมาเป็นค้าสางพี่นนองบอกคิสโซโบกอนขอโทษขอโทษเลื้อค่า,า,าจ่ายอุปกรณ์แลขาขา้วก็ค่าเครื่องมือแพทย หาจนไหมเนาะพี่น้องก็มีเงินเลืออยู่หนึ่งพันแปดร้อยบาทบ,าบาอ 2, บ่ฮอดสองพันสามหนึ่งพันแปดร้อยบาทเลทีเลกบ่ชิว้ซื้อกับเขาใ้อาซาบานจินเวลาลงไปเห็นเบียดเห็ดงานเนาะเวลาเห็ดเบียดรวมแต่ที่นี่ว่าเล่ากันจกลงกันว่าตอนนี้บา้านเฮากำลังหย่าบัจจะเห็นบุญพาวิเนาะพี่น้องบัจจะเห็ดอันนี้เนะ่ะ เลยสีเก็บเงินกันจ้างค่าสร้างพี่น้องค่าสร้างก็บมาแพ้งดอกสี่พันบาทสี่พันบาทก็ตอนนี้เงินคุณให่จะจดีให้มากอะ่ะยังเหลืออยู่พันแปดกับห้ามชาใอีกสองพันสองเาพี่น้องเนาะกับจะได้ให้ค่าสร้างคุณหญ่บานเพื่อนเสียพัวพันเองส่วนนี้กับห้ากับสิได้ลงไปเตรียม เอ่อเดียกงานเกี่ยวกับงานบุญเวทตนพน้องเนาะส่วนนี่ก็คือปล่อยให้เป็นอธิของสางไปเลยท่ากก็คือศิวะได้เนี่ยนำการเหตุส่วนนี้เน้องเนาะไทยจังหวเมืองคนก็เห็นดีนำ่นอะในส่วนนี้ให้สร้างเหตุมันจังสบายเนาะคันขั้นห่ารลอแต่ละบ้านมาเหตุคัดบ้านนั่นก็เนี่ยบ้านนี้ก็เนี่ย กสีบคอยมีเวลากันมาเห็นแล้วมันชีเยอะเยอะมันชีด้านแล้วเนาะพี่นนองอันนี้ข้าเวหมอบาทีให้สางรดก็คือแล้วแต่ลดข้ากาศีเอาเวลามาเตรียมงานบุญพิเศษทั้งชีไปแจกซองอีกเนาะพี่นนองชีแหลว่าชีแจกเมื่อี้แต่ว่า่างานบุญนันทินกเ็แล้วงานบุญนันทินิอย่างชีไปแจกซองพี่นนองเลยิปนี้กาศีได้ข้อจบลงเพียงเทนี้เด้พี่นนองเด้อก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเออ จ้าภาพเจ้ะสัทธาเหิญเนาะทั้งสามฐานก็คือเออ่ผู้ที่หนึ่งก็คือฐานอ่อนธรรมนิีง์แล้วก็ผู้ที่สองก็คือคุณแม่วิไลธรรมนิีง์ผู้ที่สามก็คือฐานสมบูรณ์เนาะขอครอบคุ้ยฐานสมบูรณ์วัฒนาเนาะพี่เนาะขอบขอบคร้ยแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะถือว่าสวยเหลือทั้งสุขสลาทางโฮมมอหน่อยบ้าน อ่าจะโบเนาะ,นะก็ขอให้คุณยายจะดีทั้งสามฐานจงมีสุขภาพแข็แงแหงแล้ลวก็ลำรวยลำรวยขอให้เจริญลุ่งเรืองในหะนาทีการงานเนาะนยองเนาะขอให้มีไปทางใดก็มีเพื่อนมีมิตรสหาย <m uch ing> ที่ดีมีแต่คนหกคนแพงด้วอยู่ดีมีแห้งมื่นสุขทุกคนขอเป็นไงทีหนังเนาะสบายดี